สวัสดีครับ ผมเอิร์ธ Product Genius จาก BMW Barcelona Motor ครับ ถ้าหากคุณลูกค้ากำลังมองหารถเก๋งซีดานของ BMW ที่สามารถตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณลูกค้า อีกทั้งยังขับขี่สนุกในเมือง ผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ กับเจ้า BMW 320d M Sport คันนี้ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ช่วยทั้งอัตราเร่งและการประหยัดน้ำมันที่อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังทำให้การขับขี่นั้นมีความสนุกและนั่งสบายขณะเดินทางไกลด้วย และส่วน feature เจ๋งๆของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยขณะที่เดินไปรถ เราสามารถที่จะสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้า ก่อนที่เราจะเดินไปถึงรถคันนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเดินไปถึงรถคันนี้ นั่นหมายความว่าแอร์เนี่ยก็ทำงานแล้วทำให้เราเข้าไปอยู่ในห้องโดยสาร โดยที่ไม่มีการอบอ้าวแต่อย่างใดเลยครับ โดย feature นี้มีชื่อว่า Auxiliary Ventilation ครับ ขั้นตอนง่ายๆในการใช้ feature นี้นะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My BMW บนสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ เสร็จแล้วเลือกไปที่รถยนต์ของท่านนะครับ เราจะเจอหัวข้อที่ชื่อว่า Auxiliary Ventilation ซึ่งจะเป็นรูปพัดลมนะครับ หลังจากนั้นกดที่รูปพัดลมได้เลย แล้วจะเจอคำว่า Activate Now รอเขา Activate ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าคำสั่งจะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้พัดลมในแอร์ของท่านก็จะทำงานเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราเปิดแอร์กันไปแล้วนะครับ เจ้า BMW 320d คันนี้ยังมีอีก feature หนึ่งที่ทำให้เราขึ้นลงรถได้สะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่เราถือกุญแจเดินเข้ามาใกล้ตัวรถครับ รถก็จะทำการปลดล็อกรถให้เองโดยอัตโนมัติ และเพียงแค่เราก้าวออกจากตัวรถ รถก็จะทำการล็อกรถให้เองโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่า Comfort Access Plus ครับ ขั้นตอนการตั้งค่าก็ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณเข้าไปอยู่ในรถ BMW เลือกหน้าจอ Display แตะที่ Car จากนั้นก็เลือกเมนู Setting แตะที่ Door and Vehicle Access เราจะเจอเมนู Comfort Access แตะติ๊กถูกที่ Unlock by Approaching และ Lock by Leaving เท่านี้รถยนต์ก็จะจดจำกุญแจรถของคุณ พร้อมที่จะตอบสนองล็อกและ Unlock รถยนต์ของคุณได้ตามที่ต้องการแล้วล่ะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เอิร์ธจะมาแนะนำสำหรับรถคันนี้ ก็คือจะเป็นระบบที่ช่วยให้เราขับถอยหลังขณะที่เราเข้าซอยตันหรือเข้าซอยผิดในระยะ ห้าสิบ เมตร ฟีเจอร์นี้เราเรียกว่า Reversing Assistant ครับ เมื่อเราไปถนนที่ไม่มั่นใจ ให้เรากดปุ่ม พี ดี ซี บริเวณแผงควบคุมใกล้กับโหมดการขับขี่ ทีนี้หน้าจอก็จะแสดงเซ็นเซอร์รอบคัน ทางขวาของจอจะเห็นเมนูคำสั่ง Reversing Assistant ให้กดติ๊กถูกที่เมนูดังกล่าว หลังจากนั้นค่อยๆขับรถเข้าไปตามทางดังกล่าว แล้วเมื่อที่จะต้องการถอยหลังออก ให้เหยียบเบรกและเข้าเกียร์ถอยหลัง รถจะทำการจำองศาของพวงมาลัยขณะที่ขับบนถนนหรือเข้าซอย แล้วจะค่อยๆขับออกให้ตามทิศทางดังกล่าว เอิร์ธจะขอแนะนำให้คุณลูกค้าช่วยประคองพวงมาลัย และคอยเหยียบเบรกรถไว้ หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ควบคุมรถได้ทันทีครับ แค่นี้การออกจากซอยก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า BMW 320d M Sport คันนี้ แล้วก็ผมเชื่อนะครับว่ารถ บี เอ็ม คันนี้เนี่ยก็จะทำให้การขับขี่และการใช้งานในชีวิตประจำวันของคุณลูกค้าเรียบง่ายขึ้นเหนือไปอีกระดับหนึ่งครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ทาง BMW Barcelona Motor เราได้มีมาตรการคุมเข้มสำหรับโควิด สิบเก้า ให้กับคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมา test drive ที่โชว์รูม เรามีบริการ test drive Home Delivery ให้กับคุณลูกค้าไป test drive กันถึงหน้าบ้านเลยครับ โดยรถที่ผ่านการ test drive ก่อนและหลัง test drive จะได้รับการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยกับคุณลูกค้าครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจ BMW 320d M Sport คันนี้ ให้นึกถึง Barcelona Motor เพราะเรามีรถ BMW ทุกรุ่นให้ท่านได้เลือกชม และที่สำคัญเรามีรถ BMW พร้อมส่งมอบและรับรถได้ทันทีครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้เอิร์ธลาไปก่อน สวัสดีครับ